สวัสดีครับทุกคนครับคลิปนี้ต่อเนื่องกันมาจากคลิปที่ผ่านมานะครับผมขอทดสอบที่ 10 ก่อนแล้วรันอีกครั้งทุกคนครับแล้ว 11 แถวนี้รันอีกครั้งหนึ่งทุกคนครับหลังจากนั้นเลื่อนลงมาแบบนี้แล้วเลือกเฉพาะ Test VBA 11 ครับ Ctrl C Copy คลิกลงไป Enter Enter Ctrl V แล้วเคาะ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 ลงมาเรื่อยๆแบบนี้ก็ได้ครับเพื่อความชัดเจนทุกคนแล้วเปลี่ยนจาก 11 เป็น 12 ครับหลังจากนั้นปรับจากเลข 7 ไปเป็นเลข 1 แล้วเลือก 3 บรรทัดนี้ทุกคนครับเคาะแท็บครั้งที่ 1 เคาะแท็บครั้งที่ 2 หลังจากนั้น Enter ลงมาแบบนี้เพื่อการมองเห็นที่ชัดเจนขึ้นทุกคนครับแล้วหลังจากนั้นทุกคนเลือกแถวๆนี้ครับแล้ว Ctrl C Copy คลิกไปที่หลังหมายเลข 1 ตรงนั้นแล้ว Enter เคาะแท็บเข้าไปแล้วพิมพ์คำสั่ง if เคาะ Space 1 ครั้งแล้ว Ctrl V หลังจากนั้นเคาะ Space ทุกคนครับแล้วใช้คำสั่ง mod อ่านว่า mod ใช่ไหมครับทุกคนครับเป็นการหารนั่นเองผมจะหารด้วย 2 หารเอาเศษแล้วถ้าเกิดว่าเศษของเขาได้เป็น 0 หมายถึงอะไรสั่งให้ทำอะไรต่อครับใส่คำสั่ง then เข้าไปแล้วหลังจากนั้นทุกคนคลิกไปที่หลัง value ตรงนี้ enter ลงมาเคาะ backspace 1 ครั้งแล้ว backspace อีก 1 ครั้งทุกคนครับเขียนคำสั่ง end if ใส่เข้าไปแบบนี้ครับสรุปแล้วตอนนี้อ่านว่าอย่างไรทุกคนครับถ้าเกิดว่าเซลล์นั้นเซลล์ตัวเลขของเราหารด้วย 2 แล้วได้เศษออกมาเป็นเศษ 0 ก็คือหารลงตัวใช่ไหมครับแบบนี้เราจะเรียกกันว่าอะไรทุกคนครับเลขคู่ใช่ไหมครับเรียบร้อยหลังจากนั้นผมจะลองรัน 1 2 3 ทุกคนตั้งข้อสังเกตได้เลยครับแล้วถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนจาก 0 เป็น 1 ล่ะรัน 1 2 3 ทุกคนตั้งข้อสังเกตได้เลยครับแสดงว่าตอนนี้ผมใส่เลข 0 แล้วรันหลังจากนั้นผมน่าจะเลือกบรรทัด if ตรงนี้ Ctrl C Copy คลิกลงไปตรงนั้น Enter ลงมา Ctrl V แล้วผมก็มานั่งปรับนิดนึงตรงนี้ครับเคาะ Backspace แล้วจากเลข 0 ผมขอใส่เป็นเลข 1 อันนี้เราก็ใส่คอมเมนต์เข้าไปแบบนี้ก็ได้ทุกคนครับแล้วที่เหลือผมก็เลือกใช้ตามอัธยาศัยได้เลยอย่างเช่นถ้าเกิดว่าผมต้องการเลขคู่ผมก็คอมเมนต์บรรทัดนี้ถูกต้องไหมครับคอมเมนต์ดีๆทุกคนครับผมก็ต้องใส่แบบนี้ใช่ไหมครับหลังจากนั้นลองรัน 1 2 3 เสร็จเรียบร้อยทุกคนครับแล้วถ้าเกิดว่าผมต้องการเขียนเงื่อนไขด้วยว่าเฉพาะตัวเลขเน็ตที่มากกว่า 50 ด้วยล่ะทุกคนก็ต้องเริ่มต้นทดสอบกันก่อนแบบนี้ใช่ไหมครับผมขอเลือกตรงนี้แล้ว Copy ลงมาคลิกลงไปตรงนั้น Ctrl V ผมก็เขียนว่ามากกว่า 50 ลงไปเลยแล้ว then หลังจากนั้นผมขอคอมเมนต์บรรทัดนี้ก่อนทุกคนครับแล้วตั้งข้อสังเกต 1 2 3 นั่นคือเฉพาะที่มากกว่า 50 แต่ตัวเลขของเราเป็นทั้งเลขคู่และเลขคี่ใช่ไหมครับตอนนี้ครับแล้วถ้าเกิดว่าผมสนใจเฉพาะตัวเลขที่เป็นเลขคู่และมีค่ามากกว่า 50ล่ะครับทุกคนคิดว่าจะเขียนเงื่อนไขได้เยี่ยงไร ติ๊กตอกติ๊กตอกเยี่ยมมากทุกคนครับ เราก็ต้องมานั่งเรียบเรียงเงื่อนไขกันแบบนี้ใช่ไหมผมเลือกตรงนี้แถวแถวนี้ แล้ว Ctrl C Copy คลิกไปที่หลัง 50 ตรงนี้ แล้วใส่คำสั่ง and ได้เลยทุกคน การเขียน and ที่นี่ผมสามารถเขียนต่อได้เลยทุกคนครับ และผมก็ Ctrl V ลงไป หลังจากนั้นเคาะ space นิดนึงทุกคนครับ แล้วลองอ่านดูอีกครั้งสิครับ ถ้าเกิดว่าตัวเลขนั้นมีค่ามากกว่า 50 และถ้าเกิดว่าตัวเลขนั้นหารด้วย 2 แล้วได้เศษเป็น 0 ก็คือเลขคู่ สั่งให้ทำอะไรครับ สั่งให้ทำตามนี้เลยทุกคนครับที่ผ่านมาในคลิปก่อนหน้านี้ สุดท้ายผมก็น่าจะคลิกปุ่ม run 1 2 3 เสร็จเรียบร้อยทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับผม สำหรับคนที่สนใจต่อยอดจากคลิปนี้ ผมขอแนะนำคอร์สออนไลน์บน Skill Lane เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างใต้คลิปด้วยทุกคนครับ นี่คือ Macro VBA Level 1 แล้วอาจจะต่อยอดไปที่ Level 2 แล้วอาจจะต่อยอดไปที่ Level 3 อีกทีก็ได้ทุกคนครับ หรือถ้าใครสนใจทั้ง 3 คอร์สพร้อมกัน ผมแนะนำให้ไปดูที่เป็นแพ็กเกจทุกคนครับ ลองพิจารณาดูนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับผม